วันนี้เราจะเหมาอาหารเที่ยงให้กับเด็กกำพร้า สองร้อย คนทำไมไม่กินกันอีกอะ อ่านดูอาก่อนอ๋อรอขอพรก่อนทุกคน
เด็กที่เขาเอาไปทิ้งที่
มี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 เด็กโดนทิ้งเนี่ยเหรอทิ้งข้างทางอย่างเงี้ยเหรอวันนี้นะฮะเราอยู่ที่โรงเรียนสันติวิทย์เขาพยายามหาเด็กกำพร้าหรือว่าเด็กที่แบบว่าไม่มีโอกาสอะไรเด็กที่แบบพ่อแม่หย่าร้างต่างๆมีตั้งแต่สองขวบ
มีมี มี
อึ้งใช่ไหมจนถึงมัธยมปลายทุกคนผมจะบอกว่าที่นี่ให้เด็กทุกคนเรียนฟรีกินฟรีอยู่ฟรีทุกอย่างผมจะบอกว่าวันนี้เราจะมาเหมาอาหารแล้วก็แจกให้กับเด็กสองร้อยชีวิตเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศครับว่าอาหารเที่ยงของน้องๆวันนี้ มันจะดีขนาดไหนไปครับทุกคน อ่าตรงเนี้ยเขาเรียกว่าตาดีกานะครับทุกคนตาดีกาก็จะเป็นแบบศูนย์สอนศาสนาเสาร์อาทิตย์อ่ะที่เขาไม่ได้เรียนสามัญแล้วเขาก็จะมาเรียนศาสนาแบบเสริมๆแบบไม่ได้ว่าลึกมากทุกคน โอ้ อะไรก้ม อยู่ปอไหนกันครับอยู่ปอไหน
ปสอง
อยู่ปอสองอยู่ปอไหนอยู่ปอไหน
ปสาม
ปอสามปอไหน
ปสอง
ปอสองหมดเลยวันนี้มาเรียนอะไรครับวันนี้เรียนอะไร
ยังมาลายู
เรียนมาลายูเรียนเรียนที่นี่สนุกไหมครับสนุกไหม
สนุก
แบบพี่พอเป็นนักเรียนที่นี่ได้ไหม
ได้
ได้เหรอคิดว่าคิดว่าพี่เก่งวิชาอะไร วิชาคณิตสองบวกสองได้ สี่บวกสี่ได้ แปดบวกแปดได้ สิบหกบวกสิบหก
สิบเจ็ด
ใครพูดภาษาอังกฤษเก่งที่สุดในห้องนี้ คนไหน คนไหน
วันที่ฟ้ามืดมน ฝนกระหน่ำแล้วจากไป คืนที่หมุนเวียนผ่านแม้จะลำบากยากเย็นแค่ไหน ไกล
ทุกคน ดูเด็กๆจะชอบสตีฟมากเลยนะทุกคน เฮ้ย เด็กชอบนี่เจ้าของโรงเรียนทุกคนบางชื่ออะไรครับ
บางโสดบางโสด
บางโสดผมอยากรู้ว่าเด็กทั้งหมดจริงๆอ่ะที่บางโสดรับรับมาดูแลเนี่ยกี่คน
ที่เป็นชุดกำพร้านี่ประมาณสักตอนนี้สองร้อยสามสิบเอ็ดคน
สองร้อยสามสิบเอ็ดคนส่วนใหญ่มาจากจังหวัดไหนบ้างบ้าง
ครับ เอ่อมาทุกจังหวัดแต่ที่จะเยอะก็จะเป็นนราธิวาส
นราธิวาสจังหวัดผมเลย
นราธิวาสเรามีสามเคสที่เรารับมาพ่อแม่แยกทางกันแล้วก็เด็กจะไปอยู่กับตากับยายอะไรทำนองนั้น
อ่าอ่า
แล้วก็ไอ้ที่กำพร้าที่ไม่มีพ่อหรือไม่มีแม่แล้วก็ที่ยากจน แล้วก็ส่วนหนึ่งก็มาจากบ้านพักเด็กเด็กที่เขาเอาไปทิ้งที่
มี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 เด็กโดนทิ้งเนี่ยเหรอทิ้งข้างทางอย่างเงี้ยเหรอแล้วเราบางแบบเปิดรับบริจาคไหมครับ
มีมี มี รับรับ
เผื่อว่าคนที่ดูอยู่อยากจะบริจาคช่วยเหลือเด็กที่แบบกำพร้าไม่มีโอกาสคือตอนนี้คือบังให้แบบทั้งการศึกษาให้ทั้งที่อยู่อาหารที่พักอาศัยคือครบทุกอย่าง
อืม อืม ทุก ทุกอย่างที่ใช้ในชีวิตประจำวันเจ็บไข้ได้ปวดก็ดูแล
โอ้โห เดี๋ยวใครอยากจะจะบริจาคช่วยเหลือนะครับทุกคนใครอยากจะให้เล็กๆน้อยๆหรือแล้วแต่จะให้ยังไงก็ไม่เกี่ยวกับผมนะครับเดี๋ยวผมจะให้บัญชีของบังเขาเลยทีหลัง
เป็นบัญชีมูลนิธินะ
เป็นบัญชีของมูลนิธินะครับจริงประทับใจมากนะบางบางรู้สึกไงบ้างแบบได้ช่วยเด็กขนาดเนี้ย
มันเป็นหน้าที่ อัลเลาะห์กล่าวไว้ในอัลกุรอานว่าผู้ที่ปฏิเสธการช่วยเหลือจากพระเจ้าในวันกิยามะฮ์นั้นก็คือผู้ที่ปฏิเสธที่จะช่วยเหลือเด็กกำพร้าและไม่ส่งเสริมการให้อาหารแก่คนยากจน
อ่า นี่คือกับข้าวไอ้นี่ไม่ใช่กับข้าวดินี่คือข้าว
ข้าวเช้า
อู้ทุกวันคือสามหม้อก็คือกะจะทำกับข้าวตอนเช้าตอนเที่ยงตอนเย็นอย่างเงี้ยครับแล้ววันวันหนึ่งต้องเตรียมสำหรับเด็กสามร้อยคนนี่เหนื่อยไหมกะ
ก็เหนื่อยธรรมดา
ทุกทุกวันไม่มีวันหยุดเลยเหรอ
ไม่มี
ไม่มี โอ้โห โอ้โห
วันนี้มี
วันนี้มีอะไรครับ
แกงไก่กับทอดปีกบน
อ๋อนี่ดูทอดไก่ดูดู
อืม
นี่ทอดไก่สำหรับเด็กสองร้อยคนนี่จะเยอะขนาดไหนอะกะนี่โอ
ปีกบ้นทอดส่วนปีกบนเหรอ
วันนี้เราทอดปีกไก่บนยี่สิบห้ากิโลแล้วก็แกงไก่อีกสามสิบกิโล ทุกคนดู
นี่ตักมาแล้วหม้อหนูจะใส่
โอ้โห
น่ากิน
ดูดิดูดิน่ากินนะ
เอาถุง
คือกับข้าวทั้งหมดก็ตรงนี้เลยใช่ไหมฮะแล้วก็เกี่ยวข้าวข้าวสวยแต่วันวันนี้วันนี้นี่คือพิเศษใช่ไหมฮะ
พิเศษ
อ๋อคือคือเขาบอกว่าปกติปกติอ่ะก็คือกับข้าวแค่อย่างเดียวแต่วันนี้
ไม่มีผลไม้ด้วยวันนี้มีแตงโมให้ให้ด้วย
มีมีผลไม้ด้วยเหรอ
มีผลไม้วันนี้
มีผลไม้มีน้ำหวานด้วยวันนี้
มีน้ำหวานด้วยปกติไม่มีนะฮะ
ไม่มี เวลามีพิเศษวันนี้ก็มี
โอ้ โอเคโอเค
เวลามาพิเศษมี
วันนี้คือวันพิเศษทุกคนน้องเขาจะได้กินกับข้าวสองอย่างปกติแค่อย่างเดียวแล้วมีผลไม้มีน้ำหวานอะไรให้ด้วยเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าจะเป็นไงทุกคนไป น้องครับ น้องหิวหรือยังครับ อ่ามากินข้าว มาแล้วมาแล้วโอ้มีมีทัพเปอร์แวร์คนละคนด้วยทุกคนดู โคตรเจ๋ง ต่อแถวน่ารักด้วยกะกะวันนี้มีวันนี้มีกี่อย่างมีสองอย่าง ไหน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  ได้ไหม เอาอีกไหม ใครต่อครับ นี่อยู่ปอไหนอยู่ปอไหนปสามปสามไม่ใช่ปสาร นี่แฟนคลับผมทุกคนเคยดูคลิปพี่เปล่า จริงเปล่า หิโม อ๋อซุงโง่ ทำไมไม่กินกันอีกอะ อ่านดูอาก่อนอ๋อรอขอพรก่อนทุกคนนี่แบแบจะกินก่อนก็ไม่ได้ใช่ไหมต้องรอก่อนใช่ไหม <laughs> สุดยอดน้องน้องครับ
ครับ
<laughs> อยู่มไหนอยู่มไหนปวชไหน
อยู่ปวชสองครับ
ปวชสองคือมห้าใช่ไหม
ครับผม
โอเคเคยดูช่องพี่ป่ะ
ดูทุกวัน
จริงเหรอ
จริง
คีโม
ชอบชอบที่พี่แจกของให้คนอื่นอ่ะ
อ๋อขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก
เออ ผมครับ
น้องโตไปก็ถ้ามีอ่ะคือพี่ที่พี่ทำอ่ะพี่ไม่ได้อยากจะโอ้อวดใครหรืออะไรนะแต่อยากจะให้น้องๆดูแล้วก็แบบทำตามถ้าโตขึ้นน้องมีเงิน
เป็นเป็นเป็นให้เป็นตัวอย่างให้แก่เด็ก
โอเคโอเคโชคดีกินให้เต็มที่กินให้เต็มที่ครับครับเขาขอพรอยู่
ๆครับมาสิครับ
ดูดิ มีคนนำด้วย โอ้ เขาถึงจะกินกันทุกคนเมื่อกี้คือเขายังไม่กินกันนะตั้งนานที่เขาตักตักกันนะ นี่คือกินได้แล้วใช่ไหม โอเค ขอกินบ้างนิดนึงได้ไหม ได้ไหม เลือกเหรอขอขอได้ไหม แล้วเราว่างๆนี่ชอบชอบทำอะไรเล่นกีฬาเล่นอะไรไหมไม่
เล่น
เล่นอะไรคะ
เยลลูกโป่ง
เป่าลูกโป่งเหรอ เอ๊ะ อร่อยไหมครับ หวังว่าจะชอบนะ สำหรับวันนี้นะครับทุกคนผมจะบอกว่าสนุกสนุกดีนะสนุกดีนะแต่ว่าผมก็อยากจะบอกว่าผมไม่ได้จะทำคลิปนี้เพื่อจะให้ทุกคนมาบริจาคนะผมแค่อยากจะทำคลิปนี้เพื่อที่จะกระตุ้นกระตุ้นให้ทุกคนเห็นใจคนที่แบบเป็นกำพร้าด้วยเห็นใจคนที่แบบยากไร้ด้วยคนที่แบบไม่มีคนมาดูแลด้วยบางทีพฤติกรรมบางอย่างที่เด็กแสดงออกไปมันไม่ได้ มันไม่ได้เผยเผยเผยตัวตนของเขาอะคือสังคมเขาอยู่อย่างเงี้ยนึกออกไหมพอเรา เป็นพ่อคนเป็นแม่คนเนี้ยมันรู้สึกไงว่าแบบโอ้เด็กกำพร้านะ วันนี้สนุกไหมวันนี้สนุกไหม
สนุก
โอเคถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดซับนะครับทุกคนแล้วก็ไปดูนะครับคลิปหน้าผมทำแล้วต่อสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
เธอล้ม แล้วก็ลุก ถ้าหากว่าหัวใจยังเต้นอยู่จงยิ้มแล้วลุกขึ้นสู้แค่ลา